สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของวงการ Super SUV กันเลย นั่นก็คือ Lamborghini Urus รถที่ผสมผสานความดุร้ายแบบสปอร์ตคาร์เข้ากับความอเนกประสงค์ของ SUV ได้อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับตัว Urus มีดีไซน์ที่โหดมากดูเผ็ดร้อนตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าดุดันด้วยไฟหน้า LED แบบเรียวบางช่องดักอากาศรูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini ฝากระโปรงหน้าลาดลงแบบสปอร์ตตัวถังกว้างกล้ามแน่นด้านข้างมีเส้นสายเฉียบคมหน้าต่างแบบไร้กรอบทำให้ดูหรูและดุดันยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 22-23 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น ด้านหลังมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าและท่อไอเสีย 4 ท่อที่เรียงกันสวยงามมาก เมื่อเปิดเครื่องแล้วเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V8 จะทำให้หัวใจเต้นแรงทันทีตัวรถดูแข็งแรงพร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือออฟโรดเบาๆ ก็ยังไหว พอเปิดประตูเข้าไปด้านในครับความหรูหราแบบ Lamborghini มาเต็ม ภายในเน้นวัสดุคุณภาพสูงมากหนังแท้อัลกันตาราคาร์บอนไฟเบอร์เย็บแบบ diamond stitching สวยงามสุดๆ เบาะนั่งแบบสปอร์ตโอบตัวดีมากปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมีระบบนวดให้ด้วยในบางออปชั่นพวงมาลัยทรงสปอร์ตจับถนัดมือแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ใช้งานง่ายเหมือนสมาร์ทโฟนเลยครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายมีโหมด EV สำหรับรุ่นใหม่ด้วยภายในกว้างขวางจริงๆ นั่ง 5 คนสบายมีพื้นที่เก็บของท้ายรถเยอะใช้ในครอบครัวได้จริงไม่ใช่แค่โชว์เฉยๆ มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ Urus เลยตอนนี้รุ่นล่าสุดที่กำลังมาแรงในไทยคือ Urus SE ระบบ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลัง 620 แรงม้าผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มอีก 192 แรงม้ารวมสูงสุดถึง 800 แรงม้าแรงบิดสูงสุดทะลุ 950 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.4 วินาทีความเร็วสูงสุดเกือบ 310 กิโลเมตร ชั่วโมง ครับโหดมาก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดช่วงล่าง Adaptive Air Suspension ปรับได้ตามโหมดขับมีโหมด Corsa สำหรับซิ่งบนสนามโหมด Strada สำหรับใช้งานทั่วไป และโหมด EV ที่วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 60 กิโลเมตร เหมาะกับการขับในเมืองแบบเงียบๆปล่อยมลพิษน้อยลงถึง 80%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ส่วนเรื่องราคาครับในประเทศไทยตอนนี้ Lamborghini Urus SE รุ่นใหม่ล่าสุดราคาเริ่มต้นประมาณ 24,980,000 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากแต่ก็สมน้ำสมเนื้อกับสมรรถนะและความเป็น Lamborghini ที่แท้จริง ถ้าเลือกออปชั่นเพิ่มเติมเต็มๆราคาอาจทะลุ 30 ล้านบาทได้สบายๆเลยครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้ความพิเศษสุดขีดทั้งในเรื่องดีไซน์ การขับขี่และสถานะทางสังคม Urus คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในคลาสนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับ Lamborghini Urus รถที่ทั้งโหดทั้งหรูและใช้งานได้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ